สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ คลิปนี้นะคะก็อยู่ใน EP ของมีนาพาซอยนะคะ วันนี้ช่างมีนาก็จะมาตัดทรงเปิดข้างเซตสไตล์วินเทจนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมกิ๊บมา 3 อันเลยนะคะ ติดข้างซ้ายข้างขวาและตรงหน้าผากนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ช่างมีนาก็จะใช้ตัวปัตตาเลี่ยนซุนไม้นะคะ เปลี่ยนฟันเฟส2ชั้นนะคะ ในการตัดผมข้างๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวรองนะคะ เป็น 1.5 ในการไถขึ้นทรงนะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ เวลาเราเก็บงานก็ไม่ต้องเก็บเยอะเลยนะคะ ถ้าเราใช้ตัวรองเบอร์นี้นะคะเพื่อนๆ ใช้วิธีในการไถย้ำๆซ้ำๆนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็เราจะใช้ตัวนะคะปัตเตอร์เลียนของ T2 นะคะ ในการเก็บตรงจอและก็เชื่อมกับเบอร์ 1.5 ที่เราไถไปรอบแรกแล้วนะคะ โอเค พอเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเก็บความละเอียดนิดนึงนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ จัดทรงนะคะ แต่งทรงข้างๆนะคะ ให้รับกับใบหน้าลูกค้าแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ตัวนะคะ 5017 นะคะ ในการนะคะ กันขอบนะคะเพื่อนๆ โอเค เราก็จะเข้ามุมนี้ก่อน แล้วก็เข้ามุมจอนนะคะ เวลาเรากันขอบนะ เราใช้ตัว 5017 ในการกัน คือเราต้องกันย้ำๆนะคะ พอเราได้เส้นขอบนะคะ ที่ชัดเจนแล้วเราค่อยใช้ใบมีดโกนนะคะ มาซ้ำอีกรอบนึงนะ การกันขอบนะคะ ก็มี2วิธีนะในการกันขอบให้มีความคมและเด่นชัดนะคะ ก็คือการตัว 5017 ไปก่อนรอบแรกนะคะ ก็คือสร้างนะคะ เส้นก่อนอย่างนี้นะคะ นำร่องไปก่อน ถึงจะใช้มีดโกนนะคะ มาซ้ำอีกรอบนึงนะ ถ้าเราซ้ำมีดโกนอีกรอบนึง คือขอบมันก็จะมีความเด่น ความชัด ความคมนะคะ ทรงผมก็จะดูเด่น ดูชัด ดูเท่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะเก็บตรงข้างๆหูนะคะ เราจะใช้นะคะ ตัว 5017 ในการซอยเล็มๆนะ ส่วนข้างหลังนะคะ เราก็จะเก็บขาวนวลกลืนขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เราก็คอยสังเกตแล้วก็ออกแบบให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าเราจะกันเป็นตัว U หรือว่าไม่กันนะคะ หรือว่าเราจะเก็บขาวนวลกลืนขึ้นไปนะคะ แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะเลือกให้ลูกค้ามีความเหมาะกับแบบไหนนะคะ หรือว่าลูกค้า request เข้ามานะคะ เราก็ทำตามที่ลูกค้าบอกได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมค่ะ เก็บให้มันเหมือนเดิมให้มันเท่าๆกันเลยนะ หวีใหญ่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเก็บทรงขึ้นไปนะคะ เก็บความละเอียดเรียบร้อย แล้วเราก็ใช้ตัว ซุนไม้นะคะ ในการเก็บนิดนึงนะคะ เก็บขึ้นไปแต่งทรงขึ้นไปในตรงไหนที่แบบว่ายังไม่มีความเรียบร้อยนะคะ ให้เราเก็บทรงขึ้นไปนะ ข้างๆก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงจอนนะคะ ให้เราปรับฟังขึ้นนึงแล้วก็เก็บขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ และขั้นตอนต่อมานะคะ ที่มีนาบอกไปก็คือใช้ตัวมีดโกนนะคะ มาโกนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ ไม่มีตัวกันขอบตัวไหนนะ ที่แบบว่านำร่องแล้วก็เก็บตอผมแบบว่ารายละเอียดมากเลย ไม่ต้องใช้มีดโกนนะคะ ไม่มีนะคะ ราคาแพงๆมันก็ยังเหลือต่อนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันเหลือต่อ ก็คือเราต้องใช้ใบมีดโกนนะคะ ช่วยด้วยนะคะเพื่อนๆก็เราก็อาจจะไม่ได้เก็บมากมายเท่าแบบว่าเราใช้ตัวใหญ่กันนะคะ ตัวเล็กคือเขามีความช่วยเหลือแบบว่าเยอะมากๆ คือทำให้เรามีงานที่แบบว่าเสร็จไวนะคะ ไม่ช้านะคะเพื่อนๆ ข้างหลังนี้ก็กันเหมือนเดิมเลยนะ เวลากันก็ดึงหนังนะคะ ลูกค้านิดนึงนะคะ ในการกันนะ กันแล้วดึงหนังคือทำให้ขอบมีความคมนะคะ อีกอย่างก็คือไม่ทำให้ลูกค้าเจ็บหรือระคายเคืองได้นะ โอเค ขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาก็จะซอยผมนะคะ ซอยผมเราก็จะใช้สเปรย์นะคะ ที่เราใส่น้ำไว้แล้วนะคะ มาฉีดก่อนนะคะ ซอยแบบเปียกๆดีกว่าซอยแห้งนะคะ ถ้าเราซอยแบบเปียกอ่ะ เราจะรู้ว่าเส้นผมจัดเรียงแบบประมาณนี้นะคะ เวลาเซ็ตก็จะออกมาประมาณนี้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเรา ซอยแบบว่าแห้งคือเราจะ จับสังเกตได้ยากนะคะว่าผมของลูกค้าปัดไปข้างไหนนะคะ คือถ้าเราซอยแบบเป็นน้ำเปียกๆเราจะรู้ว่าเซตไปทางไหนนะคะ ซ้ายหรือขวามันก็จะเกาะกลุ่มกันนะคะ โอเคนะ เราก็จะตัดเล็มแต่งขึ้นไปนะคะ ก็คือซอยปลายออกนิดนึงนะ พอลูกค้าจะได้เอาไปปล่อยหรือว่าเซตก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะต้องการทำยังไงกับทรงผมของเขาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็ได้แต่ตัดแต่งให้เขามีความหล่อออกไปจากร้านเรานะคะ ทุกคนทำให้ดีที่สุดนะคะ โอเค เราก็จะ ตัดไปข้างหลังอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เรามีไกด์ไลน์แล้วเราก็จะตัดไปข้างหลังนะคะ จับช่อจับช่อทีละช่อนะคะ จับไปข้างหลังแล้วก็ซอยไปอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ การซอยผมก็ไม่ได้ยากเลยนะ แค่เรานะคะ ซอยตามที่ลูกค้าปัดไปนะคะ มันก็ไม่ยากเลย ซอยแบบว่าสไลด์นะคะ เพื่อนๆ พอเราซอยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ไดร์นะคะ มาเป่าเสร็จผมนะคะ ออก และเป่าผมให้แห้งนะคะ จัดทรงให้ลูกค้านะคะ เป่าผมให้แห้งก่อน แล้วก็ใช้นะคะ ตัว ของกรรไกรฟันปลานะคะ มาสับอีกรอบนึงนะ หรือว่าเราจะสับก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือจะสับก่อนท้ายนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีคำว่าตายตัวนะคะ หรือว่าเราจะทำตอนไหนก่อนก็ได้นะคะ โอเค เราก็จะใช้นะคะ กรรไกรฟันปลานะคะ มาสับนะคะ ปลายผมนิดนึงนะคะ มีความพริ้วความสลวยนะคะ พอเราสับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้ไดร์เป่าอีกรอบนึง แล้วก็จัดทรงเซตทรงให้กับลูกค้านะคะ โอเค เราก็จะเซตทรงโดยการใช้นะคะ โปเมดหรือว่าสเปรย์หรือเจลก็ได้นะคะ ที่เรามีนะคะ ที่ร้านเรามีนะคะ เราก็เซตให้กับลูกค้าเลยนะ เพื่อนๆ โอเค เซตแต่งทรงให้กับลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าออกไปก็จะมีความหล่อเหลาในการออกไปนะคะ ดูแบบว่าหล่อมากนะคะทุกคนโอเคพอเราเซตเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะใช้นะคะหวีนะคะที่เป็นกระดูกเหมือนนี้นะคะที่เป็นซี่ๆอย่างเงี้ยเนาะมาหวีซ้ำอีกรอบหนึ่งให้มีความแบบว่าไม่เรียบร้อยมากนะคะมีความแบบเซอร์นิดนึงนะคะแต่ถ้าเราอยากจะเรียบร้อยนะคะเราก็ใช้หวีใหญ่นะคะในการหวีขึ้นไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะแล้วก็หวีนะคะแต่งทรงให้เลยนะคะทุกคนนี่ดูกระจกนะคะกระจกก็สำคัญมากๆนะคะสำหรับช่างตัดผมนะคะเราต้องสังเกตกระจกนะคะมองซ้ายมองขวาว่าตรงไหนเก็บได้ละเอียดหรือยังนะคะและสุดท้ายก็คือใช้สเปรย์ฝุ่นนะคะในการล็อกนะคะทรงผมให้อยู่ได้นานนะหรือว่าเราจะใช้สเปรย์แข็งก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆมีแบบไหนนะคะก็ใช้ได้เลยนะ โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีนาบาร์เบอร์นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย